อ่าครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งาน Bitazza ในการเปลี่ยนบัญชีเป็น Global นะครับผม ก็คือสำหรับคนที่มีเหรียญ Bitazza ตัวนี้นะครับ ที่ว่าอยากขาย ที่อยากจะขายนะราคาปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยสำหรับใครที่เป็นบัญชีไทยนะครับผม มันคือตรงนี้ที่เป็นบัญชีไทยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปให้ดูก่อนนี่นะครับ เราจะยังขายไม่ได้นะครับในบัญชีไทย คนที่มีเหรียญนะครับ ที่มีเหรียญอันเนี้ยเหรียญ B BTZ เนี่ยอ่านะครับผม เราก็ไปทำการโอนเหรียญก่อนทำการโอนเหรียญก็คือเข้าไปในในในเหรียญของเราอะอ่าแล้วเรากดโอนตรงนี้นะครับผม กดโอนตรงเนี้ยแล้วก็กดจำนวนใส่ไปเลยครับ แล้วกดโอนได้เลยครับ มันจะมันจะส่งมา global ให้นะครับผม แล้วเราก็กลับไปที่หน้าต่างแรก แล้วเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราข้างบนนี้นะครับผมเข้ามาเสร็จก็กดคำว่าเปลี่ยนบัญชีนี่นะครับ แล้วเราไปกด global ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเงินมันก็จะอยู่ในบัญชี global ของเรา นี่อย่างผมเปลี่ยนมาแล้ว ผมโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็เอาไปขายได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมอ่า ถ้าใครเปลี่ยนมาเราก็จะขายได้เลยสำหรับเหรียญไอ้พวกนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าเอามาจากไหนก็คืออ่าที่ผมได้มาเนี่ยจากการแชร์ลิงก์ครับผม แชร์ลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนสมัคร พอเพื่อนสมัครเราก็จะได้เหรียญตัวนี้มา ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ รีบไปสมัครแล้วก็เก็บเหรียญกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณครับ